บีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับ มันซุอิลาอันอิลมินฟะกะตะมะฮูใครก็ตามที่ถูกถามในเรื่องความรู้แล้วปกปิดมัน ไม่พูด เพื่อเห็นแก่กลุ่มของฉันกลุ่มก้อนของฉันต้องเงียบเข้าไว้นบีบอกว่าอัลจะมัลลอฮุบิลิจามินมินนาริเยามัลกิยามะห์อัลลอฮ์จะให้เขาสวมบังเหียนของไฟนรกจากนรกในวันกิยามะห์ ก็ในเมื่อไม่พูดก็ไม่ต้องพูดครับสวมไปในปากเลยไม่ต้องพูดไปเลยครับแต่ของที่จะโดนสวมคือไฟนรก พี่น้องเคยเห็นหมาไหม หมาเวลามันกัดชาวบ้านเยอะๆมันเห่าเยอะๆเห่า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 อ่ะเป็นไง เขาจะมีอะไรตะกร้อใช่ไหมเขาเรียกตะกร้อว่าที่แขวนที่ที่ใส่ในปากหมา ปิดไม่ให้มันพูดอาจารย์ไม่ให้มันกัด อันนี้คือเห่าเยอะพูดเยอะ แต่ในศาสนาเนี่ยความจริงไม่พูดนะเราก็เออในเมื่อไม่อยากพูดสวมไปเลยครับ และใครที่จะโดนผู้รู้ทั้งนั้นครับหะดีษบทนี้ ผู้รู้ทั้งนั้นน่ะคนที่ถูกถามเรื่องความรู้แสดงว่าคนถูกถามต้องรู้ถูกไหมแสดงว่าวันเกียร์มาฟื้นขึ้นมาพี่น้องเห็นผู้รู้เต็มไปหมดเต็มไปด้วยบังเหียนบังเหียนที่สวมในปาก เอาอาจารย์ อาจารย์ว่าไงอาจารย์ทำไมโดนสวมอาจารย์พูดไม่ออกครับแบะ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 มันเป็นไฟร้อนด้วย ก็อยู่ในดุนยาไม่พูดอ่ะก็สมควรแล้วไงเอาอาจารย์ ทำไมเออบางคนถูกถาม เอสรุปว่าที่บ้านเราทำกันนะทำบุญเจ็ดวันสี่สิบวันหกวันห้าวันอะไรน่ะหรือว่าอะไรอาบน้ำท้องสามเดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนน่ะมันได้ไม่ได้อาจารย์ อาจารย์เขาตอบว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่าเอออย่าถามแบบนี้เดี๋ยวมันก็แตกแยกกันหมดสิ เออ เอาแล้วความรู้ไม่ถามเลยแล้วจะทำยังไงอ่ะ พึ่งผู้รู้ไม่ได้แล้วจะพึ่งใครครับตอนเนี้ย จะพึ่งใครถามผู้รู้ผู้รู้แบบเงียบ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดมวลชนด้วยเหตุนี้พี่น้องครับพี่น้องจะเห็นผู้รู้จำนวนมากที่เมื่อก่อนเขาเปี้ยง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  สายฟ้าฟาด ไปที่ไหนฟาดที่นั่น มาตอนหลัง ไม่มีสักเปี้ยงครับ เงียบสนิท บางคนแทบจะเปลี่ยนอาชีพไปเลย จากบรรยายเปี้ยงเปี้ยงก็กลายเป็น เล่นตลกไปแสดง มีไหม มี สังคมปัจจุบันมันอยู่แบบนี้ คนกลุ่มนี้แหละครับพี่น้องที่จะโดนเพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์อาจารย์อบิดีนแกก็จะเปี้ยงแบบนี้แหละ ทุบโต๊ะไปด้วยเพราะอาจารย์ท่านกลัวบังเหียนจะโดนสวมในวันเกียรมาใช่ไหมอาจารย์ ผมก็กลัว ผมก็ต้องพูดใครจะไม่ชอบผมเกลียดขี้หน้าผมก็แล้วแต่แต่ความจริงเราก็ต้องพูด ไม่งั้นผมโดนถูกสวมเนี่ยใครจะรับผิดชอบ คอลิสมาโดนแทนเอาไหม ผมจะไม่พูดแล้ววันเกียรมาแต่คอลิสสวมแทนโดนสวมแทนเอาป่ะเออ พอถึงเวลาเอาผมไม่พูดก็ได้แต่ว่าวันเกียร์มาโดนแทนนะอิหม่ามโดนผมจะไม่พูดแล้วแตกแยกแต่วันเกียร์มาโดนสวมบังเหียนอิหม่ามโดนแทนนะเอาป่ะ ถึงเวลาก็ไม่เอา ไม่เอาแต่ให้ผมเงียบ ผมโดนบ่อยอาจารย์มีคนมาบอกอาจารย์คอลิสอย่าพูดเรื่องพวกนั้นอย่าพูดเรื่องพวกนี้ผมบอกแล้วแล้วถ้าผมโดนใครรับผิดชอบ อันนี้ก็แย่นะประเภทหนึ่ง